นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญญาณรานัง รัตนัน ติณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในปัญญากถา เพื่อเป็นเครื่องเฉลิมฉลองปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ให้บังเกิดมีแด่ท่านทานาธิบดีผู้เป็นใหญ่ในทาน แด่ท่านธรรมาธิบดีผู้เป็นใหญ่ในธรรมเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 21 มกราคม ปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งตรงกับแรม 8 ค่ำ เดือนหนึ่ง วันนี้ อาตมาภาพได้นำเอา เรื่อง ความลับ 5 ข้อ ที่คุณควรต้องค้นพบ ก่อนที่จะจากโลกนี้ไป ดร.จอห์น ไฮโซ ได้ไปสัมภาษณ์ผู้คน นับจากจำนวน 15,000 คนเหลือมา 1,000 คน และ ท้ายที่สุดเหลือ 235 คน คนที่ไปสัมภาษณ์มีช่วงอายุประมาณ 59 60 จนถึง 105 ปี เป็นคนต่างเชื้อชาติ ต่างเผ่าพันธุ์ ต่างวัฒนธรรม ศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลาม เป็นนักบวชในพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเถรวาทหรือมหายาน และต่างวิชาชีพ อะไร ทำให้คุณมีความสุข นั่นคือคำถาม ที่ดร.จอห์นและก็กลุ่มของ เพื่อนอีก2คนที่ได้ไปสัมภาษณ์ หนังสือเล่มนี้แปลโดยอรวรรณอบรมเป็นผู้แปลเป็นภาษาไทย อะไรทำให้คุณมีความสุข และอะไรที่ทำให้คุณเสียใจ อะไรตอนต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ตอนท้ายกลับเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญเอาเลย และเรื่องไหน ที่น่ารู้ก่อนที่เราจะตาย หรือเรื่องไหนที่เราควรที่จะรู้ เร็วกว่านี้ ในช่วงเวลาหรือช่วงชีวิตที่ไม่แน่นอน หรือช่วงชีวิตที่แสนสั้น ความลับ 5 ข้อที่คุณควรค้นพบ ก่อนที่จะตาย หรือก่อนที่จะจากโลกนี้ไป ข้อแรกก็คือ อย่าปล่อยให้เสียดาย การเอาชนะความกลัว เป็นบ่อกเกิดของปัญญา เบอร์ทัน รัสเซลเป็นผู้กล่าวไว้ การเอาชนะความกลัวเป็นบ่อกเกิดของปัญญา น้ำตาอันขมขื่นที่สุด ที่หลั่งลดหลุมศพ คือน้ำตาที่เสียให้แก่ วาจาที่ไม่ได้เปล่ง และ ไม่ได้ลงมือทำ ของ เฮอร์เรต ชีเซอร์สโต เป็นผู้ ได้ เขียนคำสั้นๆนี้ไว้ น้ำตาขมขื่นที่สุด ที่หลั่งลดหลุมศพ คือน้ำตาที่เสียให้แก่ วาจาที่ไม่ได้พูดออกมา และไม่ได้สู่การลงมือทำมีหลายคนหากย้อนเวลาไปได้หลายคนก็บอกว่าถ้าย้อนเวลาไปได้ เราน่าจะพูดคำนี้นะ เราน่าจะทำสิ่งนี้ เราน่าจะขอบคุณเราน่าจะขอโทษแต่มันก็เป็นเพียงสิ่งที่ว่าใช้คำว่าน่าจะแต่ยังไม่สู่การลงมือทำจริงๆแล้วนี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งคนที่ในบั้นปลายชีวิตเขารู้สึกเสียดายว่า ไม่ได้ทำ ใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญ มุ่งสิ่งที่เราต้องการแล้วก็ ไม่หนีสิ่งที่เรากลัว การเอาชนะความผิดหวัง ที่ชีวิตหยิบยื่นให้การเอาชนะความผิดหวังที่ชีวิตหยิบยื่นให้เราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ สำคัญนะ แล้วก็ มี ผู้ที่ดร.จอห์นได้ไปสัมภาษณ์ คือชื่อว่าเมย์ เขาเป็นหญิงวัย70ปีเขามีความฝันว่า เขาจะเขียนหนังสือประมาณ6เล่ม จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ได้ลงมือเขียนไปแล้วหนังสือก็อยู่ในคอมพิวเตอร์ แต่สิ่งหนึ่งที่ เมย์นั้นเขาไม่สามารถก้าวข้ามความกลัวไปได้ ตอนหลังเขามารู้ว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือ กลัวการวิพากษ์วิจารณ์ เวลาที่คนมาอ่านหนังสือของเขาว่า คุณเขียนหนังสือไม่เป็นแล้วนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เมย์กลัว แล้ว สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกเสียดายว่า เขา มีโอกาสที่จะเขียนหนังสือแต่เขาก็ไม่กล้าพอที่จะทนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หรือแม้แต่สิ่งที่เราทำตามความฝันของเรา หลายอย่างก็ต้องอาศัยความกล้าหาญ ไม่ว่าจะเป็นนักพูด หรือนักบรรยาย อะไรต่างๆก็ต้องยอมที่จะให้ผู้อื่นวิพากษ์วิจารณ์ ไม่เช่นนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปได้ เราก็จะมาเสียดายทีหลัง เวลาที่เราได้มีโอกาสพูดธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มีโอกาสบรรยายธรรมเป็นคำสอนของสัตบุรุษ ก็ในขณะที่เราพูดในขณะที่เราทำก็ยังความเอิบอาบให้แก่จิตใจของเราด้วยแต่กว่าจะถึงจุดนั้นก็แน่นอนว่าก็ต้องก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆและนี่คือความลับข้อที่หนึ่ง อย่าปล่อยให้เสียดาย ความลับ ข้อที่สองคือ ซื่อสัตย์กับตนเอง เดินตามเสียงหัวใจของตนเอง ว่า เราเป็นใครทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี้ ทำไมเราถึงได้มานั่งอยู่ที่ตรงนี้ อะไรที่เป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเรา คนมีชีวิต แบบที่เราต้องการหรือเปล่าหรือว่าทำตามปรารถนาของหัวใจเราหรือไม่ ไปตามที่เรามุ่งหมายไว้หรือว่า เราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำหรือเปล่า ฉันเป็นคนที่ อยากจะเป็นบนโลกใบนี้หรือเปล่านะ อย่าพยายามเป็นคนอื่นหรือไปเลียนแบบคนอื่น ซึ่งมันไม่ใช่ตัว ตนของเราแล้วก็ แน่นอนการเดินตามหัวใจของเราก็ต้องอาศัยความกล้าหาญ ชีวิตที่เป็นเนี่ยตรงกับ ที่ตัวตนของเราหรือเปล่าอย่างเช่น ชีวิตของความเป็นพระ ก็จะได้ยินหลายคนพูดว่าโอ้รู้อย่างนี้ สึกไปเสียตั้งนานแล้ว หลายคน อาตมาได้ยินจำนวนมากว่า โอ้ถ้าตอนนี้เราบวช ในพระศาสนา เราคงได้รับความสุขสงบ อันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเราทำตามเสียงหัวใจเรา เราชอบความสุขสงบ เราชอบธรรมะของพุทธองค์ เราเห็นคุณค่า ในสิ่งที่เป็นคำสอนพุทธองค์ เมื่อเรา มีความซื่อสัตย์กับตนเองเดินตามทางของเราแน่นอน ในบั้นปลายชีวิตเราก็จะไม่รู้สึกเสียดายว่า เราได้ทำตามความตั้งใจของเรา และนี่คือเคล็ดลับของความสุข และเป็นเคล็ดลับ อีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่สอง เคล็ดลับข้อที่สามคือ อยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับปัจจุบันขณะถามว่าทำไมจึงเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของผู้ที่ดร.จอห์นไปสัมภาษณ์ใน235คนเพราะว่า ดร.จอห์นได้ไปสัมภาษณ์ผู้คนหลากหลายศาสนา ทางพุทธคริสต์อิสลาม เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสากลหรือสิ่งที่เป็นธรรมะก็คือ การอยู่กับปัจจุบัน จะมีผู้กล่าวว่าถ้าอายุเรา ถึง 60 หรือ 60 ขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีผู้พูดบ่อยๆว่าวันเวลามันช่างผ่านไปเร็วเสียเหลือเกิน ผู้มีปัญญาจะมองว่าแต่ละวันคือของฝันอันประเสริฐ บัณฑิตกล่าวไว้เช่นนั้นว่า ผู้มีปัญญาจะมองว่าแต่ละวันคือของฝันอันประเสริฐ การปรับปรุงปัจจุบัน อันแสนจะสำคัญ การปรับปรุงปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองที่เรามอง ตัวเรามองใจเรามองผู้คนมองโลกใบนี้ และ ความคิดที่ประกอบด้วยปัญญา อันนี้จึงสามารถที่จะ ปรับปรุง ปัจจุบันอันแสนสำคัญนี้ได้ ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวตนของบุคคลนั้น และก็แน่นอนว่าเราต้องก้าวข้ามความน่าเบื่อหรือก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆเราจึงจะสามารถที่จะได้ดื่มด่ำช่วงเวลาปัจจุบัน ได้อย่างคุ้มค่าที่สุด ชีวิตที่อยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ จะไกลห่าง จากความจริงไปอีกหนึ่งวัน อันนี้เป็นของลีโอบัตคาเกรีย ได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตที่อยู่เพื่อวันพรุ่งนี้นะก็จะไกลห่าง จากความเป็นจริงไปอีกหนึ่งวันก็หมายถึงว่าขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ ขณะที่เราได้ยินเสียงขณะที่เราได้สัมผัส สายลมแสงแดดที่อบอุ่น หรือได้ฟัง เสียงนกเมื่อเช้านี้ที่กุฏิของอาตมาภาพ ก็มีนกพิราบมันชอบมาขันตอนเช้าๆเราก็รู้สึกว่า นกพิราบมันก็ ทำหน้าที่ของมันนะ มันก็ขับขานของมัน หากเราให้ในหัวใจในการฟังอยู่กับปัจจุบัน เราก็สามารถที่จะฟังเสียงนกพิราบด้วยความไพเราะได้ บางครั้ง ความมีปิติก็ทำให้คุณยิ้มออกมา แต่บางครั้งการที่คุณยิ้มออกมา ก็ทำให้คุณมีปิติได้เช่นเดียวกัน และนี่คือคำกล่าวของหลวงปู่ ติช นัทฮัน ซึ่งเป็นพระ เถระใน พระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานที่มีผู้รู้จักทั่วโลกและก็ได้นำคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประกาศให้กับคนทั่วโลกได้รับรู้และได้รับประโยชน์จากคำสั่งสอนของพระองค์ของ พระพุทธเจ้า บางครั้งความปิติก็ทำให้คุณยิ้มออกมาไม่ว่าจะเกิดจากการปฏิบัติหรือเกิดจากการที่เราทำคุณงามความดีต่างๆแต่บางคราวการที่คุณยิ้มออกมาก็ทำให้เกิดปิติได้เช่นเดียวกันเพราะว่า บางครั้งเวลาที่เราไม่ค่อยยิ้ม เวลาที่ ช่วงเวลาที่ต้องการยิ้มเนี่ยกล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ย มันก็ไม่โอเคเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกที่จะยิ้มไว้เวลาที่เราต้องการจะยิ้มกล้ามเนื้อบนใบหน้ามันก็ไม่แสดงรอยยิ้มออกมามันเหมือนเป็นการฝืนเพราะนั้น การยิ้มก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ทำให้เรา สามารถที่จะฝึกได้เวลาที่เรายิ้มออกมาแม้ว่าจะเป็นการฝืนแต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆก็จะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เคล็ดลับข้อต่อไปก็คือใช้ชีวิตด้วยความรัก เดวิดเล่าให้ฟังว่าเขาได้ไป ดูใจของพ่อเขาในช่วงเวลาสุดท้าย แทนที่พ่อของเขาจะพูดถึงเรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องรถเรื่องที่ดินทรัพย์สินต่างๆแต่ช่วงเวลาสุดท้ายของพ่อเขาก่อนที่จะจากโลกนี้ไป พ่อกลับเอารูปต่างๆที่ไปท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรือว่าการที่ได้ไปถ่ายรูปร่วมกับลูกๆและกับเพื่อนๆมาวางไว้รอบตัวเอง แล้วนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นคุณค่าของผู้สูงอายุที่ได้ไปสัมภาษณ์ว่า สิ่งที่มีคุณค่ากลับไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ แต่ทว่าสิ่งที่เขาได้ทำไว้ตามที่ใจเขาปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวต่างๆการได้ดูรูปภาพต่างๆที่ตนเองได้ถ่ายไว้ และนี่ก็อีกหนึ่งเคสแล้วก็ท่านก็ได้จากไปด้วยอาการสงบ ลีโอบัตคาเลียได้กล่าวไว้ว่า ความรักคือชีวิต หากไร้รักก็ไร้ชีวิต ข้อนี้เราจะเห็นได้ว่าคนที่คิดจะฆ่าตัวตายก็คือคนที่ ไม่ภาคภูมิใจในตนเองหรือไม่เห็นคุณค่า ในชีวิตของตนเอง เขาจึงคิดที่จะทำร้ายตนเอง หรืออย่างที่เรา ได้ยินบ่อยๆจากคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราแผ่เมตตาอยู่เรื่อยๆเมื่อเราแผ่เมตตาให้กับตนเองเมื่อเราสามารถรักตนเองได้ ญาติโยมก็สามารถที่จะรักผู้อื่นได้เช่นกัน พรเนี่ย เขาอยู่ในวัย 73 เขาก็เป็นมะเร็งนะพรเนี่ย ดร.จอห์นได้เล่าให้ฟังในการไปสัมภาษณ์ว่า เขาแต่ว่าถึงเขาจะเป็นมะเร็งเนี่ยเขาก็เป็นจิตอาสาดูแลผู้ป่วย ในช่วงที่ เขา จะรับเข้าไปดูแลในการผลัดเวรกับเพื่อนจิตอาสาด้วยกันเนี่ย เพื่อนก็กระซิบว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคมะเร็ง ที่ ใบหน้า โรคมะเร็งเนี่ยมันลามขึ้นไปที่ใบหน้าแล้วใบหน้าของเขาเนี่ยมันน่าเกลียดน่ากลัวมาก แล้วก็เพื่อนจิตอาสาเนี่ยก็กระซิบกระซาบบอกพรว่าคุณระวังตัวให้ดี ในการที่คุณจะไปดูแลในขณะที่พรเข้าไปเห็น ผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งที่มันขึ้นใบหน้าเนี่ยเขาก็ ครั้งแรกที่เขามองเห็นเนี่ยญาติโยมเขาก็เกิดอาการขยักขยงเพราะมันน่าเกลียดน่ากลัวเพราะมะเร็งมันลามขึ้นบนใบหน้ามีบาดแผล เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวแต่ พรเขาเลือกที่จะให้ความรัก มากกว่าความเกลียดชัง สายตาที่เขามอง ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งที่ใบหน้า ด้วยสายตาที่มอบความรักความเมตตา แม้ตัวผู้ป่วยเองก็รับทราบได้ และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เขาเลือกที่จะให้ความรักหรือเลือกที่จะให้ความเกลียดชัง เมื่อเรารู้สึกเกลียดชังรู้สึกไม่พอใจคนที่ได้รับก็คือตัวเราก่อนแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราให้ใช้ชีวิตด้วยความรัก รักตัวเราขอบคุณตัวเรากตัญญูต่อตัวเราโดยเฉพาะผู้คนเวลาที่เจ็บป่วยก็มักจะโมโหโทโสร่างกายว่ามันทำไม่ได้ตามที่เราต้องการ แต่ไฉนเลยเราลืมไปว่าก่อนหน้านี้ เราเคยใช้ร่างกายของเราทำสิ่งต่างๆหากคิดดูให้ดี เราเป็นผู้กตัญญูกตเวทีต่อร่างกายหรือว่าเราเป็นผู้ อกตัญญูต่อร่างกายเวลาที่เขา ทำไม่ได้ตามที่ใจเราปรารถนาเราก็โกรธก็เคืองอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าคิดว่า เราสามารถที่จะใช้ชีวิตด้วยความรักแม้กระทั่งการรักตัวเราและการรักผู้อื่น ชายชราผู้หนึ่ง เขาพูดด้วยความขื่นขมว่า เขาให้ความสำคัญกับวัตถุสิ่งของโดยเฉพาะ เขาเป็นนักสั่งสมรถ BMW และก็ยี่ห้ออื่นๆ แต่คำพูดของเขาน่าคิดว่า เวลาที่เขาเจ็บป่วย อยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่บ้าน รถ BMW มันไม่เคยไปเยี่ยมเขาเลย <laughs> ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าคิดนะญาติโยมว่าญาติโยมที่ฟังอยู่ทาง Facebook YouTube หรือว่าใน TikTok ว่า เวลาที่เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต มันก็จริงๆสิ่งไม่มีชีวิตก็มีประโยชน์กับเรานะก็ช่วยอำนวยความสะดวกกับเรา แต่ว่าสิ่งสำคัญคือการให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยเขาสามารถที่จะ ได้เอื้อเฟื้อกับเราในช่วงบั้นปลายชีวิตเวลาที่เราเจ็บป่วยหากเราไม่ช่วยเหลือใครเลยเนี่ยบางทีอาจจะมีใครไปเยี่ยมเราในยามที่เจ็บป่วยเพราะบางทีบางคน เอื้อเฟื้อกันด้วย มันมีสิ่งแลกเปลี่ยน แต่เวลาที่ หมด ความสำคัญแล้วสิ่งที่จะพอรักษาจิตใจของเขานั่นคือคุณธรรมของคนคนนั้น ที่จะเป็นสิ่งที่เขายึดเหนี่ยวไว้ แล้วก็เคล็ดลับข้อต่อไปคือให้มากกว่ารับ อนุศาสนาจารย์หนุ่มคนหนึ่งเขา สลดใจมากเขาได้ไปทำพิธีฝังศพ ชายคนหนึ่ง ไม่มีผู้มาร่วมงานเลยตอนหลังเขามาทราบว่าชายคนนี้มีลูกสองคนนะญาติโยมแล้วก็อยู่ไม่ห่างจากที่เขาพักอาศัยแล้วเขาก็พักอาศัยอยู่ในชุมชนด้วยซ้ำ แต่ไม่มีใครไปร่วมงานศพเขาเลยในงานพิธีฝังศพ แล้วก็มาทราบว่าชายคนนี้ ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาดำเนินชีวิตโดยที่ สนใจแต่ตนเอง แต่ไม่สนใจผู้อื่น ใช้ชีวิต หนักไปทางเห็นแก่ตัวไม่เอื้อเฟื้อผู้อื่น หรือถึงขนาดสำนวนไทยเราว่า ตายไปได้ก็ดีอยู่ก็ ไม่เป็นประโยชน์มีแต่โทษ และเวลาที่เขา เสียชีวิตจึงไม่มีใคร ไปไว้อาลัยที่หลุมฝังศพเขาเลยเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิด จอห์นไอโซเขาชวนให้ดูว่าแต่ตรงกันข้ามกับคุณตาของเขา ในวันที่คุณตาก็เสียชีวิตเนี่ยญาติโยมมีผู้มาฟังมีผู้มาร่วมงานจนบ้านเขาเนี่ย รู้สึกคับแคบไปถามว่าผู้ที่มาร่วมงานหนึ่งในนั้นได้แชร์ ให้จอห์นไอโซฟังว่า วันหนึ่งเนี่ย เขาได้เดินไปที่ ร้านขายเสื้อผ้า ในวันขอบคุณพระเจ้าเพื่อต้องการที่จะซื้อเสื้อผ้าชุดหนึ่งให้กับลูกสาว แต่เขาก็ไปได้แต่แค่ดูๆที่ตู้กระจกเขาไม่มีเงินพอที่จะซื้อ แต่คุณตาของเขาเนี่ยเดินผ่านมาพอดีแล้วก็เข้าไปพูดคุยทราบว่าเขาไม่พอในเงินที่จะซื้อก็เลยบอกว่า ถ้าคุณมีทีหลังคุณค่อยมาใช้คืน แล้วเขาก็จำวันนั้นได้ดีแล้วเขาก็มาร่วมงานศพคุณตาของเขา คนมากมายมาร่วมงานคุณตาเขาไม่ใช่เพราะว่าการจากไปของคุณตา แต่เพราะว่า ท่านได้ ให้ไว้ กับโลกใบนี้ต่างหากก็คือการเอื้อเฟื้อที่ท่านได้ให้ไว้คือเป็นผู้ให้ มากกว่าเป็นผู้รับ พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนไว้บ่อยมากแต่ถ้าว่าการปฏิบัติจริงๆ ก็อยู่ที่ตัวของบุคคลนั้น และนี่คือความลับ 5 ข้อที่อาตมาได้ยกมาจากหนังสือ ความลับ 5 ข้อที่คุณควรค้นพบก่อนที่จะจากโลกนี้ไป 1. ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ซื่อสัตย์ต่อหัวใจของเราว่า เราชอบสิ่งไหน เราทำแล้วเรามีความสุข ก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเรา 2. อย่าปล่อยให้เสียดายทีหลัง หากจะขอบคุณ หากจะขอโทษ หรืออยากจะทำอย่างที่เมย์เขาต้องการจะเขียนหนังสือ แล้วเขาก็มาเสียดายทีหลังว่าเขาไม่สามารถก้าวข้ามความกลัวไปได้ เขาจึงไม่ได้เขียนหนังสือ ในวัดสังเวชวิทยารามเนี่ยก็มีผู้ที่เขียนหนังสือ2เล่มแล้วก็คือ พระอาจารย์สุเทพหรือดร.สุเทพ ดร.มหาสุเทพ ท่านเขียนหนังสือออกมา2เล่มแล้วในกลุ่มคิลานธรรมนะอันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่น่าสรรเสริญนะครับ หรือพระเดชพระคุณ พระธรรมวโรดมนะท่านก็เขียนหนังสือ อยากเรียนภาษาอังกฤษ อะไรนะ อาตมาก็ได้ขอ ได้ขาท่านนะผู้ช่วยเจ้าวาดคือ ท่าน ได้เป็นหนังสือของพระเดชพระคุณพระธรรมวโรดมนะเป็นเคล็ดลับในการ เขาเรียกว่าในการที่จะ ฝึก การ พูดภาษาอังกฤษหรือการเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะแต่ก็จำชื่อหนังสือไม่ค่อยชัดนะ แล้วก็เคล็ดลับข้อที่3ก็คือใช้ชีวิตด้วยความรักเราเลือกที่จะรักหรือเลือกที่จะเกลียด เคล็ดลับข้อที่4คืออยู่กับปัจจุบันขณะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นเสมอว่า ให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ว่าเราจะทางกายวาจาใจในการกระทำทางกายทางวาจาใจของเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่าหรือว่า โดยมากอยู่กับความคิด 5. ให้มากกว่ารับและทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับ เคล็ดลับนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งหมดนี้ก็มารวมลงที่ปัญญา ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของชีวิตของตนเองและจากผู้อื่นจากที่ดร.จอห์น ไฮโซได้ไปสัมภาษณ์ผู้คนต่างหลากหลายอาชีพต่างศาสนาว่า ในจำนวน5ข้อเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นสากลและเป็นเคล็ดลับว่าทำให้เรามีความสุขในปัจจุบันและก็ไม่มาเสียดายในบั้นปลายชีวิต สมดังที่อาตมาภาพได้ยกเป็นพุทธภาษิตในเบื้องต้นว่า ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะ ของนรชนทั้งหลาย แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมสมัยได้เวลา ก่อนยุติพระธรรมเทศนาขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และคุณงามความดีที่ทุกๆท่านได้เพียรสร้างเพียรกระทำในปัจจุบัน ขอให้ทุกๆท่านได้เป็นผู้ที่มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง และเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมสมัยได้เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา